สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาเมษประจำเดือนมีนาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาละเราลองไปดูสถานการณ์ด้านความรัก ของชาวเมษในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราลองไปดู energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวเมษก่อนนะคะ ว่า ตัวตนของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง Five of Pentacles Eight of Pentacles The Lovers Two of Pentacles โอเคสำหรับตัวตนของชาวเมษเนี่ยนะคะ Main Energy มาอยู่ที่ Five of Pentacles นะคะ Consciousness of Lack คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วคือเหมือนกับตัวเราเองเนี่ยมันขาดอะไรบางอย่างไปนะคะ อาจจะแบบว่าความรักที่ไม่ค่อยได้เติมเต็มนะคะ รวมถึงความรู้สึกอ้างว้างนะคะ เราอาจจะมีความรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะ หรือว่า ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ เป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนมีความน้อยใจ นะคะ น้อยอกน้อยใจทั้งที่เราก็แบบเหมือนพยายามเต็มที่แล้วกับในเรื่องราวของความรักครั้งนี้นะคะ Eight of Pentacles นะคะ เราได้make an effort เข้าไปนะคะ ใส่ใจกับในเรื่องของความรักต่างๆนานา The Lovers แต่เหมือนกับว่าโอเค ความรักครั้งนี้เนี่ย เราก็ยังตัดใจไม่ได้หรอก เพราะว่าเป็นความรักที่เหมือนเป็นความรักแท้สำหรับเรานั่นเองนะคะ The Lovers แต่มันเหมือนกับความรักครั้งนี้มันอาจจะมีในเรื่องของทางเลือกตัวเลือกนะคะ หรือเราอาจจะไปเป็นตัวเลือกให้กับใครหรือเปล่าอะไรนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราอาจจะท้อแท้กับในเรื่องของความรักครั้งนี้ได้ Two of Pentacles นะคะ เราอยู่ในภาวะของการที่เราอยากจะเลือกหรืออยากจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเด็ดขาดลงไปเหมือนกันในครั้งนี้นั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะ ในส่วนของ energy ของเขาคนนั้นบ้าง ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นของชาวเมษเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิด เขาคนนั้นของชาวเมษเป็นอย่างไรคะAce of Pentacles King of Cups Justice และ Knight of Swords นะคะ ในส่วนตัวตนของเขาเนี่ย เขามีความรู้สึกว่า อยากที่จะมีการได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งกับความรักครั้งนี้นะคะ เช่นอาจจะอยากขอโอกาสหรือว่าการอยากที่จะให้โอกาสในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งได้มีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือว่ามีความมั่นคงต่อกันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปอย่างช้าๆหรืออะไรนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวของเขาเองเป็น King of Cups นะคะ เขามีความรักให้กับคุณมานานแล้วนะ มีความรักให้กับคุณอย่างเต็มเปี่ยม แต่ว่าด้วย อาจจะมีเหตุปัจจัยอะไรหลายอย่างนะคะทำให้เขาก็อยากที่จะตัดสินใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องรีบตัดสินใจอะไรบางอย่างนะเพราะว่าเขาอาจจะ อยู่ในสภาวะที่แบบว่าเหมือนกับต้องรีบนะคะถ้าไม่รีบเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักก็ได้โอเคทีนี้เราลองไปดูว่าในส่วนของ ตรงนี้นะคะ สถานการณ์แล้วก็แนวโน้มด้านความรักนะหนึ่งถ้วยโอเคความรักครั้งนี้นะคะเต็มไปด้วยความรู้สึกรักความรู้สึก fall in love นะคะมันเป็นความรักที่ดีอะนะคะมันเป็นความรักที่เปี่ยมล้นนะแต่ว่ามันอาจจะเหมือนกับ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่แบบเหมือนเป็นความรักจากอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเช่นอาจจะเป็นตัวเราเองที่รักเขามากกว่าเขาจะรักเรานะคะหรือว่าตัวเขาเองอาจจะคิดว่าตัวเขาอะก็รักเรามากกว่าอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะไม่ค่อยเท่าเทียมกันนะคะแล้วมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหามาในอดีตหลายครั้งแล้วก็ได้นะคะในเรื่องของ6เหรียญเนี่ยบางทีก็แบบเหมือน มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะว่า ทำไมเราทุ่มเทกับความรักครั้งเนี้ย มากมายแต่ว่าเราเหมือน ไม่ได้รับความรักตอบแทนหรือว่าทุ่มเทสิ่งอื่นๆนะคะมากมายก่ายกองแต่ว่าเหมือนไม่ได้อะไรกลับมานะคะมันเหมือนสูญเปล่าหรือเหมือนช่างไม่ยุติธรรมเลยนะคะหรือแม้แต่เห็นว่า เขาอาจจะไปให้ความสำคัญกับคนอื่นด้วยซ้ำก็เลยอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะมาตลอดก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวนี้ไพ่เป็น The Emperor เข้ามานะคะเป็นตัวตนของชาวเมษเองนะคะเราก็เลยรู้สึกมีอีโก้นะแล้วก็ว่าโอเคตัวเราเองก็มีศักดิ์ศรีมี เกียรติเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะโอเคหันกลับมารักตัวเองนะคะหรือว่าหันกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคุณอาจจะคอยเฝ้ามองพฤติกรรมของเขาก็ได้ว่าเขาจะ ทำยังไงกับเราต่อไปนะคะคุณอาจจะมีอาการ ไม่อยากที่จะ พูดจาหรือว่าอยากที่จะเล่นหัวอะไรกับเขามากนักนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราขออยู่นิ่งๆดูเชิงอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนในตัวของเขาเนี่ยโอเคก็คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นชาวธาตุไฟด้วยกันนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับแบบมันจะมีช่วงที่เขาอาจจะดูเหมือนหันหลังให้คุณนะคะ มันอาจจะเกิดสภาวะที่ค่อนข้างจะเกิดความขัดแย้งในใจเขานะคะอาจจะด้วยที่ว่ามีในเรื่องของการทะเลาะ นะคะหรือว่าใช้คำพูดขัดแย้งกันอะไรก็ตามหรือว่ามีคนอื่นนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงมันมีการทะเลาะกันของคนหลายๆคนด้วยก็ได้นะคะมันทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในใจเขามากมายนะคะทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะแบบว่าขาดการสื่อสารกันไปเพราะว่ามันมีการเรื่องของการแอบสืบแอบส่องด้วยนะคะแสดงว่า เขาเนี่ยก็อยากที่จะรู้ในเรื่องของคุณหรือว่ายังคงเกาะติดนะคะอยากรู้ความเป็นไปของคุณนั่นเอง ส่วนตัวคุณเนี่ยนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งนะคะในเดือนมีนาคมคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ละนะคะอยากที่จะมีการปล่อยวางกับความรักครั้งนี้มากขึ้นเพราะคุณมีความรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้เป็นลักษณะ The Devil นะคะอาจจะมีการ obsess ยึดติดซึ่งกันและกันมากเกินไปหรือคุณอาจจะแบบ คือมีการหมกมุ่นหรือครุ่นคิดในเรื่องของเขามากเกินไปนะคะคุณก็เลยอยากจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะจากความรักครั้งนี้เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่ามันก็จะทำได้ยากนะเพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกอยากตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้นะคะหรือว่าอยากเดินจากไปอันนี้ก็คือตัวคุณ8ถ้วยคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเหมือนแบบบางทีเราก็มีรักก็เหมือนมีทุกข์อะไรแบบนี้นะคะจะต้องมานั่งคอยพะวงห่วงหรือว่าคอยที่จะต้อง ติดตามสืบส่องในเรื่องของเขาอะไรอย่างนี้มีความหวาดระแวงหึงหวงเข้ามาหรือบางคนอาจจะตกไปอยู่ในสถานการณ์ของความรักที่มีมากกว่าคน2คน3คนอะไรนะคะซ้อนกันไปมาแล้วก็แบบว่ามีความรู้สึกอยากจะตัดหรืออยากจะเดินออกไปแต่ก็โอเคยังตัดไม่ขาดสักทีแต่มันมีความคุณมีความรู้สึกว่าต้องเดินออกไปแล้วนะคะอาจจะช่วงหนึ่งก็ได้คุณอาจจะคิดว่าเราไป ถามใจตัวเองดูดีกว่านะคะหรือว่าลองเดินออกไปเพื่อที่จะไปค้นหาอะไรที่ อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการมากกว่านี้ก็ได้นะคะซึ่งตัวเขาเองก็รู้สึก สับสนในใจเหมือนกันนะคะว่าเขาจะ ทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นั่นเองทีนี้ในเรื่องของ Wheel of Fortune เนี่ยนะคะคุณก็หวังว่า ทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าการอาจจะหวังว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นนะคะ แต่ในส่วนของ overall นะคะโดยภาพรวมหรือว่า <coughs> ปิดท้ายด้วย The Death เนี่ยมันเหมือนกับ บางทีคงต้องจบนะคะจบวงจรอะไรบางอย่างลงนะคะเหมือนกับความรักครั้งนี้นะคะหลายๆคนอาจจะแบบเหมือน เดินทางมาถึง จุดสิ้นสุดในเดือนนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าถามว่ามันจะสิ้นสุดไปตลอดกาลหรือเปล่าตรงนี้มันก็ยังไม่ได้ให้คำตอบหรอกนะคะมันก็อาจจะมีหลายๆคู่ว่าโอเคในเดือนนี้นะคะอาจจะมีการเหมือนมีการจบซึ่งความสัมพันธ์นั่นเองแต่ในการจบเนี้ยมันก็อาจจะรอคอยในการที่จะรื้อฟื้นหรือการเกิดใหม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการจบที่แบบถาวรนิรันดร์กาลหรืออะไรเพียงแต่ว่ามันจะต้องจบอะไรบางอย่างเช่นจบในเรื่องของ นิสัยที่อาจจะฝืนต่อไปไม่ได้นะคะเราอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะเป็น transformation นะคะไพ่ใบนี้ The Death ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องไปปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ค่ะมันถึงจะไปรอดในความสัมพันธ์นะแต่ถ้าแบบว่ายังเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีข้อทะเลาะขัดแย้งกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้อง ถึงเวลาต้องไปพักเบรกนะคะพักเบรกความสัมพันธ์ในช่วงนี้นั่นเอง โอเคทีนี้เราลองไปดูว่า ในส่วนเขาคนนั้นเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ในใจนะคะ เขาคนนั้นของชาวเมษเนี่ยเขาคิดอะไร อยู่ในใจ ในช่วงนี้ความในใจที่เขาไม่ได้บอกเรา นะคะเราไปดูความในใจของเขาคนนั้น ขอทราบความในใจนะคะ สิ่งที่เขาคิดที่อยู่ในใจเขาเขาอยากบอกอะไรเอ่ย เขาอยากจะบอกมาเป็นคำพูดเลยนะคะดังต่อไปนี้ สิ่งที่เขาอยากบอก I just want to be alone right now มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาอยากที่จะอยู่เงียบๆนิ่งๆตัวคนเดียวนะคะ alone นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดภาวะความนิ่งเงียบไป I learn a lot along the way เขาเหมือนมีการได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะในช่วงที่เขาได้อยู่คนเดียวหรือในช่วงที่เขานิ่งเงียบนะคะ I'm afraid you will say no แล้วการที่เหมือนบางทีเขาจะกลับมาเขาอาจจะลังเลในใจว่าแล้วคุณจะปฏิเสธเขาหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เขาขอสิ่งที่เขา อยากจะทำให้คุณอะไรก็ตามนะคะเขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขานั่นเอง I can't tell you I love you นะคะเขาแบบเหมือนไม่สามารถบอกได้ว่าเขารักคุณนะคะคือลึกๆเนี่ยมันมีในเรื่องของความรักนะเขารักคุณแต่ว่า เขายังไม่อยากบอกหรือว่ายังไม่สามารถบอกคุณได้ตอนนี้อะไรแบบนี้นะคะเอาละทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าภาพความรักความสัมพันธ์ โมเมนต์แห่ง ความรักในช่วง เดือนนี้จะเป็นยังไง นะคะเป็น Wheel of Fortune นะคะ คือมันเหมือนกับความรักครั้งนี้มันอาจจะต้องมาถึงจุดเปลี่ยนเหมือนกันแหละ นะต้องการเปลี่ยนต้องการจบวงจร อะไรบางอย่างนะคะเช่นวงจร ถ้าใครมีในเรื่องราวของความรักซ้อนตรงนี้มันอาจจะต้องจบนะเพื่อที่จะต้องก่อเกิดวงจรใหม่ๆขึ้นมานะคะเพราะว่า บางทีเนี่ยความรักที่มันมีมากกว่าคน2คน3คนอะไรเงี้ยมันดูไม่ลงตัวมันจำเป็นต้องจบอะนะคะมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องเดินออกไปนะคะแต่บางทีด้วย อิทธิพลของ The Devil นะคะจะมาบอกว่า จบ จะขาดยังไงมันก็ยังไม่สามารถตัดขาดจากกันได้ 100% นะคะยังมีความรู้สึกว่ามันยังมีเยื่อใยหรือมีอะไรบางส่วนนะคะที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะแล้วก็มันเหมือนกับแบบ มันยังไม่ได้ขาดไปซะทีเดียวเพราะในนี้มันก็เหมือนยังมีหนึ่งถ้วยนะคะยังมีความรักอยู่ตรงนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะค่อนข้างพังหรือว่าค่อนข้างที่จะมีหลายส่วนที่มันเสียไปบ้างแล้วนะแต่ว่ามันยังมีที่อยากถ้ายังจะสามารถไปต่อได้จริงๆอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือว่าปรับเปลี่ยนนิสัยหรือว่าความพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะของคนใดคนหนึ่งลงไปนั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะว่า Oracle จะมาบอกอะไรเกี่ยวกับความรักกับชาวเมษ ในครั้งนี้บ้าง Void in heart มันเหมือนเป็นความรู้สึกว่างเปล่านะ โดยเฉพาะช่วงที่คุณไม่มีกัน เพราะอะไร Divine Feminine นะคะ ก็เหมือนกับเราขาดอะไรไปบางอย่างนะคะ เพราะว่าเราขาดคู่ของเรานั่นเอง มันจะมีช่วงที่ต้องนิ่งเงียบหรือว่าห่างเหิน หรือว่าต้องเดินจากไปก็ตาม เราจะมีความรู้สึกว่า ชีวิตมันเหมือนไร้ความหมายหรือไร้คุณค่าไปนั่นเอง Make a decision คุณจะต้องมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความรักนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้าง ให้คำตอบอะไรบ้างนะคะ Nothing you can do now บางทีคุณอาจจะทำอะไรในตอนนี้มากไม่ได้นะคะ หรือว่าไม่สามารถทำอะไรได้มาก บางครั้งคุณอาจจะต้อง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณจะตัดสินใจสิ่งใดนะคะ คุณก็จะต้องเลือกสิ่งที่ ดีที่สุด นะคะสำหรับตัวคุณนั่นเอง นี้เราลองไปดูว่าแล้วอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้าง Love and Romance นะคะ Love and Romance อยากจะบอกว่า Destiny นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเป็นไปด้วยบุพเพสันนิวาสหรือว่าพรหมลิขิตทำให้เราสองคนเนี่ยได้มาเจอกันนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตัดขาดจากกันยากหน่อย เพราะว่ามันความผูกพันมันก็ลึกซึ้งนั่นเอง ทีนี้ลองไปดูนะคะว่า Angel อยากจะมาให้คำแนะนำอะไรกับปัญหาทั้งหมดทั้งมวลในครั้งนี้บ้าง กับชาวเมษนะคะ Getting to know each other บางทีคุณอาจจะต้องเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ มันอาจจะเกิดจากการขาดความเข้าใจหรือว่า ไม่รู้ใจซึ่งกันและกันยังแบบเหมือนแบบ เรายังไม่รู้ข่าวรู้เรานะคะ ยังไม่รู้จักกันมากพอก็ได้นะคะ As you reveal your innermost self to each other, your bond deepen นั่นเองนะคะสายสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะแบบว่าผูกพันกันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อแบบว่ามีการเปิดใจ ซึ่งกันและการเรียนรู้กันให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีคุณมีข้อถกเถียงโต้แย้งกันอะไรแบบนี้มันอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจในตัวตนของกันและกันก็ได้นะ นี่เราลองไปดูนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีก Keep an open mind เนี่ยค่ะก็ต้องเปิดใจให้กว้างนิดนึงนะคะ ถ้าอยากที่จะแบบไปกันต่อนะคะ กับเขานะคะสองคนก็อาจจะต้องเรียนรู้กัน มีลักษณะของความเป็น soulmate เข้ามานะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation คนที่เป็นลักษณะเนื้อคู่เป็น soulmate หรือเป็น twin flame อะไรพวกนี้นะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่สเปคที่เราตั้งไว้เลยก็ได้นะ อาจจะมีอะไรแตกต่างจากที่เราคาดคิดหรือที่เราเคยหวังไว้ หรือว่าการตั้ง type ตั้งสเปคเนี่ยนะคะอาจจะแตกต่างไปจากที่เราคิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องเปิดใจยอมรับนะคะ เปิดใจในตัวของคู่ของเราให้กว้างมากขึ้นนั่นเอง Express your love คุณได้ลอง แสดงความรักหรือยังนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องบาดหมาง ห่างเหินกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันอาจจะขาดการแสดงความรักก็ได้ เพราะอาจจะมีการใช้อีโก้ใส่กันนะคะ หรือว่าใช้ความเฉยชานะคะ หรือว่ามัวแต่สืบส่องนะคะ มัวแต่ส่องแต่ว่าไม่ได้แสดงความรักอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ แสดงความรักกับคนที่เรารักด้วยเผื่อว่าทุกอย่างจะได้ดีขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวของชาวเมษนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ